สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านครับวันนี้ขออู้เป็นสองภาษานะครับ ภาษาล้านนาของจังหวัดน่านและก็ภาษาไทยภาคกลางนะครับท่านผู้ชม เราจะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ ตอน ตอนสิบเอ็ดโมงครับ <laughs> อันนี้ก็แถวแถวทุ่งนาบ้านอะไรเนี่ย บ้านป่าคาครับบ้านป่าคาเส้นทางนี้ก็จะไปบ้านนาเหลืองเมืองฮามครับ ก็ถนนหนทางก็สวยดีครับตอนนี้ก็ ต้นข้าวกำลังเริ่ม ออก ตกรวงแล้วครับท่านผู้ชม ออกรวงแล้วครับ ก็มีบางส่วนก็ จะ สีเหลืองๆแล้วครับด้านซ้ายท่านผู้ชมก็สีเหลืองแล้วครับ ผมเห็นบรรยากาศสวยงามมากก็เลยเก็บมาฝาก พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้บรรยากาศ ตอนสิบเอ็ดโมงเช้านะครับ แถวแถวอำเภอเวียงสาครับ <laughs> บ้านปากคาอำเภอเวียงสาครับ <laughs> ทุ่งนาแถวแถวนี้ก็จะเดินทางไปที่ บ้านนาเหลือง เมืองหามครับบ้านเมืองหามบ้านนาเหลืองมันเมืองหามนะครับท่านพ่อแม่พี่น้อง สวยงามครับท่านผู้ชม ก็เอากล้องติดหน้ารถไว้นะครับเพราะว่าผมมาคนเดียวก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทำด้านข้างได้ครับ ไปพอบรรยากาศเลยครับว่า ถนนหนทางเป็นจะได้ห้องนี้นะครับ ไปเลยไปกันเลยครับ ผมว่าช่วงฤดูกาลนี่ ต้นข้าวจะเหลืองครับมีทั้งเหลืองมีทั้งเขียวสลับกันไปครับ อ๋อบ้านแถวชนบทนี่ก็เข้าท่านะครับท่านผู้ชม เจริญรุ่งเรืองดีครับสมัยใหม่ครับบ้านสมัยใหม่ โอ้งามมากครับงามมาก วันนี้กับวันที่ต่อใดนะครับวันผมมานี่ อ่าวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับท่านผู้ชม ยี่สิบเอ็ดตุลาครับวันนี้ยี่สิบเอ็ดตุลาแล้วเนาะ อ่าผมจะเลี้ยวซ้ายแล้วครับ ไปกันเลย โอเค เอาครับผมเลี้ยวไปแล้วครับ ยังพอคำว่าเสาเอ็ดตุลาแต่ก็วันที่เสาเดี๋ยวจังอู้พิษนะครับโอ้เสาเอ็ดตุลาแล้วครับ <laughs> บนลืมใส่แว่นตาพ่อบาน <laughs> เอาไปกันเลยครับว่า บรรยากาศชนบทเป็นจะไดนะครับ อ่าชนบทบ้านเฮา อ๋อนี่ก็ถึงวัด วัดเมืองฮามแล้ววัดวัดเมืองรามนะครับท่านผู้ชม วัดเมืองลาง ก็เป็นวัดใหญ่ ของอำเภอเวียงสาเหมือนกันครับ วัดเมืองรามนะครับใช่วัดเมืองราม ถนนหนทางสมัยนี้ก็ดีนะครับท่านผู้ชม ลาดยางแอดฟันอย่างดีเลยครับ อ่าไปครับไปกันเลยครับท่านผู้ชม ผมว่าท่านผู้ชมที่จะปั่นจักรยานน่าจะปั่นเส้นนี้น่าจะเหมาะครับตอนตอนเย็นๆนะครับท่านผู้ชมที่ จะปั่นจักรยานนะครับผมว่าถ้าปั่นตอนเย็นนี่โอ้โหเส้นทางแถวๆนี้ก็รู้สึกว่าบรรยากาศ ดีมากครับ ก็เริ่มต้นนุ่นมาเลยครับเริ่มต้นที่ วิทยาลัยอาชีพเวียงสานะครับเริ่มมาก็ออกทางนี้นะครับ อ่าถ้าถ้าเลี้ยวขวาเราก็ไปอำเภอเวียงสานะครับ เลี้ยวซ้ายเราก็จะเข้าไปในเมืองนะครับท่านผู้ชม เข้าไป ตอนนี้เราจะเข้าไปบ้านนาเหลืองครับคุณผู้ชม เขาเรียกบ้านนาเหลืองอะไรเนาะบ้านนาเหลืองนอกครับบ้านนาเหลืองนอก เมื่อยี่สิบปีก่อนเส้นทางนี้ก็จะเป็นถนนลูกรังครับลูกรังสีแดงฝุ่นเยอะมากครับ แล้วป้ายบ้านนาเหลืองนอกครับป้ายตรงซ้ายมือครับ ไปกันเลยครับท่านผู้ชม สำหรับบรรยากาศ ชนบทบ้านนอก <laughs> บ้านนอกบ้านเฮา ถนนหนทางก็ดีมากครับเส้นทางครับ สวยงามครับท่านผู้ชม ไปแล้วกันเลยโอ้โหงามมากครับ โอ้ผมจะเลี้ยวแล้วครับจะเลี้ยวไปบ้านยายครับบ้านยายของผมอยู่บ้านนาเหลืองนอกครับ จะแวะไปหาแวะไปหาคุณยายสักครู่นะครับ โอ้บ้านนอกนี่ก็ยังบ้านชนบทก็ยังมีร้านค้ามาขายสินค้าเป็นพวก รองเท้าแตะครับ เอา มาถึงทางวัดแล้วครับวัด นาเหลืองนอกเนี่ยครับท่านผู้ชม โอ้ เอาละครับท่านผู้ชมผมคงจะลำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสำหรับ การมาขับรถมาแอลครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไป ทุ่งนาปุ่นแหมจำนะครับตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับ